มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตเขมรเคลมสองสาววอลเลย์บอลไทยเป็นคนเขมรที่มาเกิดในประเทศไทย ควันหลงภายหลังจากทัพลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีมของโค้ชด่วน ดนัยศรีวัชระเมธากุล นำทีมเอาชนะทัพสาวแดนมังกรวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน 3-2 เซต ด้วยคะแนน 25-21 25-27 25-19 20-25 และ 16-14 ผงาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 โดยเป็นสมัยที่ 3 ในประวัติศาสตร์ และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2013 ค่ะ ทั้งนี้มีชาวเน็ตกัมพูชารายหนึ่งนำรูปของบีม พิมพิชยาก๊กรัมย์ แล้วก็เพียวอัชราพรคงยศ ไปไล่แสดงความคิดเห็นตามโพสต์ต่างๆ พร้อมระบุว่าเก่งมากสองสาวกัมพูชา เกิดที่ประเทศไทย ทำเอาชาวโซเชียลไทยฮาลั่นในคอมเมนต์ดังกล่าวนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามภูมิลำเนาของ พิมพิชยาเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ส่วนอัชราพรเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ชาวเน็ตเขมรเคลมสองสาววอลเลย์บอลไทยเป็นคนเขมรที่มาเกิดในไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ